สวัสดีครับอยู่กับผมสไนเปอร์ดาวพระเสาร์นะนะครับอยู่ผมนัทรีเทสนะวันนี้ก็อยู่กับเกม GTA San เฮ้ยอะไรเนี่ย นะครับสำหรับวันนี้ ผมจะมา สอนวิธีการปล้นนะครับในเซิร์ฟ Non Stop นะฮะจะมาโชว์ปล้นไม่ได้จะมาสอนปล้น นะครับก็อย่างแรกนะฮะเราต้องมีรถก่อน ISF นะครับเมื่อเรามาเมืองนี้แล้วนะฮะให้เราเดินมาเมืองนี้ชนเข้ามายิงกันไป ครับวิธีการปล้นเนี่ยเข้ามาในนี้นะฮะแล้วจอดรถไว้หน้าร้านนะครับผม วิ่งลงไปอย่างเร่งด่วนครับใช้มือก็ได้นะฮะ แล้วก็ทำการพิมพ์คำว่า-24ฟึบเป็นเงินเท่าไหร่ 13,000 ทั้งซอยเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราจะติดชื่อแดงนะครับผม มีเมาส์ตรงกลางขออภัยนะฮะ ครับแล้วก็จะมีตำรวจตามล่าเราเห็นไหมครับเนี่ยโดนยิงแล้วนะฮะเนี่ย เฮ้ย แน่นอ๋อ นี่ ดิจิตอลระบบดิจิตอลนะครับผมจะต้องหนีให้ได้นะฮะภายใน200 ไป200 300วินะฮะ อุ้ย เดี๋ยวอย่าให้มันยิงโดนยางแล้วนะฮะถ้าเกิดยิงโดนยางแล้วนี่แทบจบเลยนะฮะ นะครับเราจะมาดูกันนะว่าวันนี้ผมจะรอดหรือเปล่านะเมื่อวานมาถ่ายแล้วรอดนะฮะ แล้วเราจะพังแล้วว่ะ เอาไงดีวะเนี่ย ฟาส อ๋ออย่างกับเดอะฟาส7โอ้โหคนล่าเราอย่างเยอะครับผม ให้กดลูกศรขึ้นนะฮะมันจะไวนะฮะมันจะไวขึ้นกว่าเดิมนะครับผม อ๋อมีตำรวจดักอยู่ข้างหน้าใช่ไหม มีตำรวจดักนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องกลัวนะฮะ อ๋อนะครับเฟี้ยวไหมครับอ๋อ <coughs> คิดว่าเราน่าจะหนีทันนะเราหนีออกนอกเมืองเลยดีกว่าครับ230วิแล้วเว้ย อันนี้อยากซ่อมรถมากเลยนะฮะ อันนี้ผมบอกไปแล้วนะฮะนี่เซิร์ฟ Non Stop นะครับผม โอเคนะครับ จะหนีไปที่ไหนก็ได้นะขอแค่รอดพอนะฮะ <coughs> นะครับผมก็เป็นผมเป็นนักปล้นมือฉมังคติใหญ่นะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยนะครับอันนี้ก็คือภารกิจปล้นนะครับไม่ใช่หรอกกูอยากปล้นเองนะครับก็เราสามารถมาปล้นกับเพื่อนๆได้นะฮะ ปล้นพร้อมกันแล้วก็หนีด้วยกันอะไรอย่างนี้นะครับผมตำรวจเขาซึ่งไม่ตามมาละ จับไม่ได้นะฮะ <coughs> ค่อยออกนอกเดี๋ยวค่อยออกนอกเมืองนะขี้เกียจออก <coughs> นะครับซึ่งเราไม่รู้เหมือนกันนะว่าตำรวจเนี่ยมีสีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าเรามาเล่นกันก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากมายนะออกทางนี้เลยดีกว่า ครับไปกรุงเทพนะฮะ <coughs> เฮ้ย ทำอะไรต่อวะอ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเค สีเหลืองนี่รู้สึกว่าจะตามแล้วนะ ส้มเหลืองเนี่ย นะ ถ้าได้ยินจริงจะได้ยินเสียงมาผมหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่านะฮะเราจะขับไปล่อตำรวจกันดีกว่า ครับมันไม่มันเลยไม่มีคนตามอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย ตำรวจไม่ได้เลยนะครับผม ชื่อเราจะเป็นสีแดงนะฮะถ้าเกิดเราเป็นแบบเราไปปล้นมาอย่างเงี้ยนะฮะเราติดดาวชื่อเราก็จะเป็นสีแดงนะครับผม อันนี้เราก็จะปล้นให้รอดก่อนแล้วกันนะฮะ รอดเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันนะฮะ เรามาปล้นธนาคารดีกว่าเอ้ย สีครีมนี่มันตำรวจนี่หว่าเฮ้ยจำได้ถ้ามันเลี้ยวมาแปลว่าตามเราแล้วนะฮะ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่เว้ย สีเหลืองนี่ตำรวจปะเนี่ย ไม่น่าใช่ฮะ ข้างหน้าเป็นแก๊งเลยเว้ยมาเป็นแก๊งเลยเว้ย อ๋อเป็นแก๊งเลยนะฮะ <coughs> ครับสำหรับใครที่เล่น GTA San เซิร์ฟนี้อยู่นะก็มาเรามาล่ากันได้นะผมพร้อมที่จะเจอทุกคนเสมออ้อ นะครับ ผมพร้อมอยู่แล้วนะฮะมาเลยมาเลยไม่เคยกลัวนะฮะ เรามาไฟกันได้นะฮะ ครับเป็นยังเป็นยัง ตำรวจนี่หว่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตำรวจก็ไม่บอกกูไอ้เหี้ยสีเหลืองตำรวจไอ้สัส โอ้นอน แต่ว่าเราไม่ต้องกลัวอยู่แล้วนะเราเฟี้ยวฟ้าวอยู่แล้วนะฮะ เรา <coughs> ต้องซิกแซกมาแล้วนะฮะ ข้างหน้าทางข้างหน้าเดี๋ยวเจอทางข้างหน้าแล้วค่อยเลี้ยวดีกว่า เอาเหี้ยยังไม่ทันเลี้ยวเลยเราตรงไปก่อนแล้วกันนะฮะ แต่ว่าตำรวจก็ยังตามอยู่นะฮะเอาชิบหายแล้ว อ๋อไม่ตันนี่หมายถึงว่าทางตันนะฮะ น้ำมันไม่ต้องเติมแล้วมี 85% ก็โอเคแล้วนะฮะก็หนีได้เรื่อยๆแล้วนะฮะ ไปรู้ความเก่งความเฟี้ยวของริวเทียซะแล้วนะครับ เอาชิบหาย มากับตำรวจนี่หว่าโอ้โห มาทุกทางเลยนะมึงเอ้ย นะที่เราฝ่าดงเมื่อกี้มันก็ดงทหารนี่หว่าสีเขียวนี่น่าจะเป็นทหารนะผมหรือว่าเป็นตำรวจอะไรก็ไม่แน่ใจนะฮะผมไม่ทราบเหมือนกัน นะครับโอเคไม่ทำไมตัวสีเขียวเมื่อกี้ ช่างแม่ง โอ้ยซอยยาวไปฮะข้างหน้าก็มีตำรวจฮะก็ดีตรงนี้เลย ควันเราจะเริ่มควันดำแล้วเนี่ยโอ้โหเรารอดแล้วเว้ย อ๋อรอดแล้วครับผม อ๋อ รอดแล้วนะครับรอดแล้วก็ลงมา ลงรถ โอ้โหร้อนง่ายมากนะครับผม อะไรเนี่ยเดี๋ยวเราวับไปหน่อยดีกว่าเนี่ย เช็คชื่อก่อนครับเช็คชื่อ มีอะไรอีกอะ สถานะต่างๆระบบเครื่องแต่งกาย มันมีหาอะไรบ้างนะไม่เห็นมีหาเลยนะครับ เดี๋ยวผมหากันนะเดี๋ยวผมดูนะว่าจะกลับเมืองยังไงกลับแก๊งไง อันดับฆ่าตัวตายเอาฆ่าตัวตายก่อนแล้วกันนะฮะ การละป้ายอ่ะ ขับแล้วฆ่าตัวตายเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เงินอยู่ผมมีที่ 120,000นะกด N เพื่อรับของนะแล้วก็รับก่อนด้วย นะครับผมก็ดูเห็นความเปรี้ยวของริวเจนแล้วนะครับว่าอะไรขนาดไหนนะฮะก็ตำรวจก็อย่าซ่านะครับอ๋อนะครับ ผมแนะนำนะครับเวลาปล้นเนี่ย ให้ใช้ปืนกลเอ้ยไม่ใช่ให้ใช้มอไซค์นะฮะ จะคล่องแคล่วกว่านะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับผมรอรถเกิดก่อนแล้วกันมันจะยิงพวกเดียวกันเพื่อ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งลงนู่นไปแล้วนะครับ จะยิงพวกเดียวกันทำไมอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวมันแม่งบินไปไกลกันมานะ อ๋อมันถอยแล้วแต่ข้างบนครับ ผมคิดว่าผมจะขอรถนี้ไปปล้นธนาคารแล้วกันนะฮะภาคนี้เราจะมาปล้นอย่างเดียวเลยนะครับ มาปุ๊บก็ โหจบได้อย่างส้นตีนมากนะฮะ ขอตายอีกรอบไปกันเอ้ยไม่ต้องตายดินะครับเดี๋ยวเราวิ่งตรงนู้นแล้วเราเพย์ คอยเนี่ยนะครับ สำหรับในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะเราไม่สามารถปล้นรถของแก๊งอื่นได้นะครับผมนอกจากแก๊งเราเองนะฮะ นะครับหรือว่าเราอาจจะซื้อรถก็ได้นะครับผมนะครับไม่รู้นะแต่เซิร์ฟเวอร์นะฮะว่าเขาจะขายเป็น cash อ้อมันนี่มาแล้วนะฮะมีมอไซค์ ที่ผมว่าจะเอาซีสูไปดีกว่านะฮะ เอาเลื่อนนะ ลงไปถ่ายวิดีเฮ้ย เรียบร้อยแล้วนะฮะเรียบร้อยแล้ว โอเคนะเราวิ่งมาทีนี้จะเอาซีสูไป นะครับ ซีสูนะแล้วก็ ไปเมืองเลยนะฮะไป SF นะแล้วก็วิ่ง รีบขับรถมานะตรงนี้ ครับเราจะไปธนาคารกันนะฮะ ดูนะธนาคารอยู่ไหนวะ กด ESC เพื่อดูแมปนะฮะ ธนาคารเลย อยู่นี่นะฮะแล้วก็มาร์กไว้นะ ธนาคารน่าจะไปทางนี้ ผมไม่แน่เอ๊ะทำไมผม mark ไม่ได้วะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็โอเคนะฮะเราจะปล้นธนาคารนะฮะปล้นธนาคารนี่ น่าจะโหดกว่านะฮะ หนียากนี่หนีน่าจะยากกว่าคนตามล่าน่าจะเยอะนะฮะ แต่ปล้นร้านค้านี่เราได้มา10,000 กว่าใช่ไหม ดูแมปเพื่อความแน่ใจ ก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะฮะโอเค นะครับ พานี้แล้วก็ปล้นกับปล้นอย่างเดียวนะฮะ GTA มันตรงนี้แหละฮะไม่ว่าจะเป็นภาคไหนนะครับ GTA V นี่ผมก็อยากเล่นนะแต่ว่ารู้สึกว่าไม่มีตังค์นะคอมนี่ก็ไม่น่าจะแรงพอนะฮะ เฮ้ยอ๋อแล้วไงฮะ เดี๋ยวทางมาเร็วได้ยังวะ ผมขอดูแบบเรื่อยๆนะผมจำทางไม่ค่อยได้ ไปเดี๋ยวก่อน ทางนี้ก็ได้วะ ทางลัดซะเลยนะฮะ อ๋อ เฮ้ย ก็ลงมาเลยนะครับแล้วก็เลี้ยวตรงนี้ข้างหน้านี้นะฮะ น่าจะตรงนี้แหละนะครับ ธนาคารโอ้ my god ข้างหน้านี่วะเฮ้ย นะครับขออภัยตริมนะฮะ Here we are เอารถจอดไปหน้าร้านนะครับไปหน้าธนาคาร แล้วก็เข้าไปกันเลยนะฮะ ปล้นยังไงวะเนี่ย จะพิมพ์ลบแบงค์วะ ไม่คิดว่าปล้นทีไปหน่อยเหรอ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาไปขับรถเล่นก่อนแล้วกันนะฮะ เฮ้ย buy bis buy bis อะไรวะ buy bis โอเคนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาทัวร์เมืองนิดนึงนะครับเพราะว่าเราปล้นบ่อยไปแล้วนะเราปล้นไม่ได้นะครับผม ผมพาบิงคนดีกว่า เฮ้ยโดนชน นี่นะฮะยิงเรามาไฟกันดีกว่านะฮะตอนนี้ทั้งไฟทั้งปล้นนะฮะทั้งไฟทั้งปล้นนะฮะ เฮ้ยโดนตายก่อนนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วมันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โยโจ